ครับก็ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางไปแคปซูลอวกาศของสุวรรณภูมินะครับ คาดว่ามันน่าจะอยู่ด้านในนะครับ เดินลงมาจากจุดแลกเงินนะครับ นะโอเคเจอแล้ว ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน
เดี๋ยวใส่รหัสเมื่อกี้แล้วก็กดโอเคนะคะลูกค้า
อันนี้ อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ
ในล็อกเกอร์จะมีรองเท้าแตะให้ลูกค้าเปลี่ยน
ถ้าขึ้นที่นอนต้องเปลี่ยน
ค่ะก็กด ใช่ค่ะลูกค้า
แล้วอาบน้ำตรงไหนยังไงครับ
ไม่มีที่อาบน้ำนะคะใช่
ไม่มีที่อาบน้ำ
ที่นี่ไม่มีนะคะลูกค้ามีแต่ห้องน้ำห้องน้ำรวมด้วย แล้วก็ชั้นเนี้ย ปกติจะไม่แนะนำให้ลูกค้าเข้าเลยเพราะว่าสกปรกมากสกปรกมาก ขึ้นไปชั้นหนึ่ง
ขึ้นไปชั้นหนึ่ง
ลำดับกดทางนี้นะคะลูกค้ากดฝั่ง ข้างใน password Wi-Fi หน้ากระจกนะคะ อันนั้นเลยใช้
อ๋อเพิ่มไฟหน้ากระจกครับผม
ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่หมด
เช็คเอาท์ประมาณไม่ไม่เกินเจ็ดโมง เพราะว่าผมบิน flight สิบโมง
โอเครบกวนคุณลูกค้าตั้งนาฬิกาปลุกด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีพนักงานแล้วในตู้งดทานอาหารนะคะ
ได้
งดดูดบุหรี่แล้วก็งดใช้เสียงนิดนึงนะคะลูกถึงประมาณ
อืม อยู่ถึงกี่ทุ่มอะครับเนี่ย
ตีสอง
ถ้ามาหลังตีสองปุ๊บ เรื่องของมึง
ไปเลยค่ะลูก <laughs> อันนี้ถูกลูกค้า
<laughs> เรื่องของมึง โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
น้องอธิบายรายละเอียดเรียบร้อยไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะโอเค ตอนนี้เราเข้ามาในที่พักของเอ่ออวกาศแคปซูลของที่สุวรรณภูมิแล้วนะครับ พิกัดนะครับมันจะอยู่ด้านล่างสุดเลยจุดแลกเงินเข้ามานะครับ อันดับแรกที่เข้ามานะครับ ประตู มันจะเป็นแบบเลื่อนแล้วก็จะมีกรเป็นตัวล็อกให้นะครับ อ่าแบบนี้ มีถังดับเพลิงหนึ่งอัน ส่วนตรงนี้ อ๋อ ปรับสีของไฟนะครับ อ่า ว่าจะเอาเป็นแบบไหน อันนี้ก็เป็นพัดลม ส่วนอันนี้ปรับอุณหภูมิแอร์ แต่เอาจริงๆอ่ะมันปรับไม่ได้ มันเหมือนกับว่าเขาเขาปรับเป็นอัตโนมัติไว้แล้ว แล้วก็ช่อง ยู เอส บี ชาร์จนะครับ จะมีสองช่องแล้วก็มีหูฟัง เอ่อ ส่วนตุ่มอันนี้คือปรับไฟตรงตรงรอบกระจกนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้อะไม่กล้าไปปรับเล่นเดี๋ยวเขาพัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเป็นตุ๊กตานักบินอวกาศนะครับ อ่ะ เป็นตุ๊กตานักบินอวกาศนะครับ แล้วก็ มีทิชชู่ อ่า ให้หนึ่งห่อ ถ้าไม่ได้แกะไม่รู้เอาเอาออกไปได้หรือเปล่า น่าจะได้นะราคาขนาดนี้ แล้วก็น้ำดื่มหนึ่งขวด อ่า ส่วนภายในนะครับ ก็จะมีผ้าห่มให้หนึ่งผืน แล้วก็มีหมอนสองใบ ส่วนตรงนี้ เอ่อ ตรงด้านข้างนะครับ หลังจากที่เราสไลด์ประตูไปแล้วเนี่ย เป็นโต๊ะทำงานนะครับ อุ้ย อ๋อ เนี่ยนะครับ ดึงออกมา มันก็จะเป็นโต๊ะ โต๊ะแบบนี้นะครับ
ก็กางกางขาแบบนี้ แบบนี้
โอเค ก็ได้โต๊ะทำงาน แล้วก็ตรงนี้จะมีสวิตช์สำหรับกดปุ๊บ มันจะมีเสียง แล้วก็สไลด์ออก อ้อนิดนึง มี Wi-Fi ให้ด้วย ส่วนข้อเสียนะครับ ผมว่า หนึ่ง แอร์ไม่ค่อยเย็น แล้วก็ สอง ไม่มีที่อาบน้ำ ส่วนห้องน้ำเนี่ยมีใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ แต่เขาว่าสกปรกมาก ให้เราไปใช้ที่ชั้นหนึ่ง ใกล้ๆกันนะครับ ก็มี เอ่อ มีเซเว่นของข้างใต้สนามบินชั้นล่างสุดนะครับ เอ่อ อาหารนะครับ เขาไม่ให้เอาเข้ามาทาน แต่ว่ากินเป็นพวกขนมนิดๆหน่อยๆ หรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยเอาเข้ามาทานได้นะครับ ขนมปังนมเครื่องดื่ม แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มันหก เพราะว่า เอ่อ พวกฟูก เอ่อ ผ้าห่มหมอนเนี่ยมันก็เป็นสีขาวหมดเนาะ ขนาดนะครับ พูดถึงขนาดไม่แคบมาก พอดีตัวเรานอน ก็กลิ้งไปกลิ้งมาได้ ไม่รู้เขาให้นอนสองคนหรือเปล่านะ จำไม่ได้ตอนบุ๊ก นอนคืนนึง ราคาประมาณ พันแปดร้อย ถามว่าคุ้มไหม ในความคิดผมนะ พูดตรงๆนะ เอาไว้ถ้าเราจำเป็นแล้ว เออ จำเป็นต้องนอนที่นี่ก็ค่อยมานอนดีกว่า พอดีเห็นมันแปลกดีเนาะ ก็เลยลอง ลองมานอนดู หรืออยากลองก็มานะครับ โอเค สำหรับการรีวิวที่พักนะครับ อวกาศแคปซูลที่สุวรรณภูมิเนี่ย นำเสนอแต่เพียงแค่นี้นะครับ งั้นก็เตรียมตัวนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามีทริปต้องบินกันต่อนะครับ สวัสดีครับ
Everything you've said we already knew, more or less.
Well, here's something that you didn't know. Two of those special atomic bombs
อ้าวเหี้ยแล้วออกไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้เอากรออกครับ